เจ้าหน้าที่มั่นใจนะคะว่าสาเหตุการตายของพยูนเพศเมียที่พบลอยตายอยู่ในพื้นที่อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่เมื่อวานนี้ สาเหตุเกิดจากการลอยมาติดอวนของเรือประมงพาณิชย์ไม่ได้เกิดจากการตั้งใจทำร้ายแต่อย่างใดค่ะ จากการตรวจสอบซากพยูนเกยตื้นที่พบบริเวณระหว่างเกาะเหลากาและเกาะปูตำบลเกาะสีบายออำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่เมื่อวานนี้นั้นเจ้าหน้าที่พบว่าเป็นซากพยูนเพศเมียความยาวลำตัวโดยวัดแนบได้ 236 เซนติเมตร น้ำหนักประมาณ 180 กิโลกรัม ยังไม่โตเต็มวัย สภาพซากเริ่มเน่า ความสมบูรณ์ของร่างกายสมบูรณ์ดี ลักษณะภายนอกพบบาดแผลรอยเขี้ยวจากพฤติกรรมฝูงเล็กน้อยค่ะ และพบร่องรอยลักษณะคล้ายกับติดเครื่องมือประมงประเภทอวน บริเวณด้านซ้ายส่วนท้ายของลำตัว ลักษณะเป็นเส้น ระยะห่างแต่ละเส้นประมาณ 1.5 นิ้ว เมื่อเปิดผ่าดูอวัยวะภายในพบว่าชั้นไขมันและกล้ามเนื้อใต้รอยที่ถูกอวนมีรอยช้ำ ส่วนของทางเดินหายใจ มีการพบของเหลวคั่งอยู่ในเนื้อเยื่อปอดและหลอดลมค่ะ ส่วนของกระเพาะอาหารพบเศษหญ้าทะเลอัดแน่น สรุปสาเหตุการตายคาดว่าจมน้ำตายเนื่องจากติดเครื่องมือประมงประเภทอวน ด้านของนายอาหลีชานน้ำ นายกสมาคมคนรักเลจังหวัดกระบี่ และเครือข่ายช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายาก ตั้งข้อสังเกตนะคะว่าการตายของพยูนตัวนี้ เชื่อว่าติดเครื่องมือเรืออวน ลากโดยบังเอิญค่ะ แล้วทิ้งซากลงทะเล ไม่ใช่อวนจากชาวประมงพื้นบ้านอย่างแน่นอน จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องขยายเขตการทำประมงพาณิชย์ออกไปตามที่ชาวประมงพื้นบ้านเสนอไปก่อนหน้านี้ พร้อมยอมรับนะคะว่าในช่วงปีนี้พยูนตายในทะเลกระบี่แล้วกว่า 20 ตัวด้วยกันค่ะ